โชว์หุ่น หุ่นดีว่างั้น
ค่ะตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่ารีอยู่ไหนเอ่ยทุกคนดูแพนดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แบบ ค่ะทุกคนตอนนี้รีอยู่ที่แม่น้ำสองสีนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะ นี้รีพาทุกท่านมาอยู่ที่แม่น้ำสองสี ได้เกิดปรากฏการณ์แม่น้ำโขงที่แบ่งเป็นสองสี บริเวณบ้านชัยบุรี ตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ปากน้ำชัยบุรี ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม โดยบริเวณดังกล่าวเป็นจุดบรรจบระหว่างลำน้ำสงคราม ลำน้ำสาขาสายหลักที่รองรับน้ำ ลำน้ำอูนจากพื้นที่จังหวัดสกลนคร ผ่านลำน้ำสงคราม ก่อนไหลมาบรรจบสู่แม่น้ำโขง ในลักษณะเป็นสามเหลี่ยม แต่ในช่วงฤดูฝนน้ำโขงจะมีสีแดง ตอนนี้รีพาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะคะ เดี๋ยวทุกท่านมาแวะชมบรรยากาศที่อำเภอบ้านแพงด้วยกันนะคะ แวะค่ะทุกคนแวะกินข้าว กินข้าวแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ หน้าอะไรคะ
หน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นไหนคะบ้านแพง โคตรง่ายเลยกินแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่า วันหยุดของเราแบบชิลๆเนาะไม่เรื่องมากนะคะนี่ลีกินนี่นะ เขาเรียกว่าผัดผัดอะไรอะผัดซีอิ๊วอะ
ไม่ใช่
ผัดซีอิ๊ว
จริงเหรอ
อืม อืม ลังเจี๊ยบกินอะไรอะ
ขอกินน้ำหน่อยนะ
ทุกคนดูทางเข้านะคะ อันนี้คือทางเข้าวัดนาคานะ อยู่ไหนคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ที่วัดถ้ำนาคานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก จะห้าโมงเย็นแล้ว แต่ในช่วงนี้ถ้ำนะคะยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปิด ไม่สามารถเข้าถ้ำได้เนาะ แต่ว่า ดูบริเวณทางขึ้นได้นะคะ เห็นไหมปิดปรับปรุงจริงๆด้วย นะคะ ดูได้ประมาณนี้ ร่มรื่นมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ภูลังกาคาเฟ่นะคะ เป็นร้านแบบเอ่อ กาแฟชายทุ่งเนาะ
อุ้ยสวยนะทุกคน
ประมาณนี้ โอ้โห ทุกคนดูฟิวิวค่ะ
ดูผิว
วิวดีมาก ทุกคนคะ ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่ารีอยู่ไหนเอ่ย ทุกคนดูแพนดูบรรยากาศรอบๆค่ะ อื้อหือแบบ เขาเรียกว่า อะไรนะ
ภู
แก้วน้ำ น้ำหลักสิบวิวหลักล้านไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะรีเพิ่งลงมาจากถ้ำนาคาแล้วก็มาอยู่ที่
ใช่ใช่ใช่
นาคาคาเฟ่หรือเปล่า
ภูลังกาคาเฟ่
เออ นั่นแหละ อยู่ที่ภู
ทุกคนหนัก ไม่ได้ปะ
นาคา เออไม่ใช่ภูลังกาคาเฟ่ค่ะ แบบอื้อหือเป็นกระต๊อบหน้าแบบ
อย่างเงี้ย
บรรยากาศโคตรดีอะค่ะ
ใช่ใช่
อยู่แบบท่ามกลางทุ่งนานะทุกคน ไม่อยากรู้ว่าเวลาที่แบบเขา
สวย เชื่อหุ่นหุ่นดีว่างั้น
ค่ะคุณดีค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ
ทำไมต้องให้ตามไปด้วย
ก็จะให้แบบตามมาดูวิวนะคะของ อันนี้เขาเรียกว่าภูลังกา ภูลังกาอยู่ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยมีหมวกให้ใส่ด้วยเหรอ ขายคลิปอยู่นะนี่
ถ่ายค่ะถ่ายคลิปเลยอื้อหือบรรยากาศโคตรดีเลยค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ
พอยัง
พอละค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ในช่วงวันหยุด ทริปวันหยุดของรีก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ